ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เรื่องกฐินหลวงปู่ท่านให้พูด เรื่องกฐินสำหรับกฐินใน ปีนี้นี่ก็ ทุกวัดทั่วประเทศ ก็มี เรียกว่าต้องปฏิบัติตาม มาตรการอะไรต่างๆซึ่งจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีคนมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือเยอะแยะ เพื่อที่จะตรวจวัด อุณหภูมิจดชื่ออะไรต่ออะไรนะ ก็เลย มา หลวงปู่ท่านก็เลยมาปรึกษาปรารภพิจารณากันดูก็คิดว่า ถ้าบรรยากาศแบบนี้ เห็นกำหนดว่าถ้าอยู่ในพื้นที่สีแดง จะมีผู้ที่อยู่ในพิธีได้50คน อย่างเวลานี้วันนี้ไม่ใช่กฐินลองนับดูเลยว่าได้50คน ถ้าจะทำบุญพระป่าหรือกฐินต้อง เขียนไปขออนุญาต จากทางอำเภออะไรเงี้ยจะมีขั้นมีตอนมี เพราะฉะนั้นด้วยความยุ่งยากขนาดไม่ใช่วันกฐินก็ยังเห็นอยู่แล้วว่ามันก็เป็นไปได้ยากอยู่ที่จะทำแบบนั้น เพราะนั้นก็เลยถือโอกาสให้กฐินในคราวนี้เป็น กฐินออนไลน์ไป คือให้มีเฉพาะ บุคคลที่เกี่ยวข้อง เข้ามาทำในการถวายกฐินแล้วก็ในการ องค์สวด พิธีกฐินอะไรต่ออะไร แต่สำหรับพวกเราเป็นผู้ที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว อย่างนี้ก็เราก็อยู่รอบนอกเอา อยู่รอบนอก จะทำอย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องเอาเจ้าหน้าที่หรืออะไรต่ออะไรต้องมาทำเราก็ทำแบบวันนี้แหละ วันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเราก็เอาประมาณนี้ข้อปฏิบัติแบบนี้นั่งห่างๆแบบนี้อะไรแบบนี้ก็ วันกฐินก็คิดว่าจะเป็นลักษณะเดียวกัน เมื่อประกาศว่าเป็นกฐินแบบนี้ก็ มันกึ่งเปิดกึ่งปิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่คิดผู้ที่ไม่ได้คุ้นเคยเท่าไหร่จะมาก็ต้องคิดเยอะขึ้นหรือสอบถามมากขึ้น แต่พวกเราพอคุ้นเคยบ้างแล้วก็ยังจะในลักษณะแบบนี้ นี่ถ้าประมาณแบบนี้เราพอดูแลกันได้แต่ถ้ามากไปกว่านี้ก็จะเกินกำลังของวัดจะต้องขอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยอะไรต่ออะไรแล้วก็เลยยิ่งเพิ่มคนเข้าไปใหญ่ พอพิจารณาแบบนี้แล้วก็เลยคิดว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เลยถือโอกาสประชาสัมพันธ์ บรรดาญาติ พี่น้องของพระของอะไรนี่ ก็มาร่วมได้อยู่แล้วแต่ก็มาอยู่ในกลุ่มโซนของตัว เวลานั่งเวลาจัดอาหารเวลาอะไรก็ให้มีข้อปฏิบัติแบบเดียวกันกับแบบนี้ ถ้าอยู่ประมาณอย่างนี้คิดว่าไม่เกินกำลังแต่ถ้าเกิดสมมติเราประกาศว่ามีกฐินทำอะไรต่ออะไร มันก็จะดูเกินกำลังที่จะรับได้ ก็วันนี้เป็นวันที่ หลังจากฉันเสร็จ จะพาพระ ก็พากันไปเองนั่นแหละพอบอกญาติพี่น้อง ทางวัดปกติก็อาจจะหารถตู้มาแต่คราวนี้เหตุการณ์แบบนี้ก็เลยไม่หารถตู้ก็เอาญาติพี่น้องของพระนี่แหละคือจะพาพระไปกราบ พาไปกราบที่เจดีย์หลวงตาที่ผาแดง เพราะว่าหลังคิดว่าก็มีการปรับเปลี่ยนมากขึ้นคิดว่าอย่างนั้น เห็นตรงยอดตรงอะไรก็ทำเกือบจะสมบูรณ์แล้ว พระหลายรูปท่านยังไม่เคยไปเลยไม่เคยมีโอกาสได้ไปไม่รู้จักความสำคัญ ก็เป็นสถานที่ที่หลวงปู่ท่านเคยจำพรรษาในช่วงบวชใหม่ๆหลวงปู่หรือหลวงพ่อเราเนี่ยก็ เคย อยู่จำพรรษากับหลวงปู่ลี ซึ่งถือว่าเป็นช่วงของการสร้างวัดใหม่ๆยังอยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อของการสร้างวัดยังไม่เสร็จ สมบูรณ์ ก็วันนี้จะพาพระท่านได้มีโอกาสไป กราบเจดีย์ ที่ องค์หลวงตาที่ผาแดงหลังจากที่ฉันเสร็จพอส่วนใหญ่อยู่ที่นี่ก็มีแต่รักษาข้อวัดแล้วก็ช่วยทำอะไรต่ออะไรขนจน ทำงานถือว่าหนัก กว่าจะได้แบบนี้ ใช้เวลาประมาณเกือบ2 เดือน คลุกอยู่กับงานสารพัดอย่าง ก็เลยถือโอกาสให้ท่านได้มีโอกาสเปิดหูเปิดตา ได้ไปดูสถานที่ที่เป็นปูชนียสถาน เป็นสถานที่องค์หลวงตาท่านเคยปรารภในปีที่หลวงพ่อเนี่ยแหละท่านอยู่ปรารภว่าท่านจะไปตายที่นั่น ท่านได้เคยพูดถึงพระในครั้งพุทธกาล องค์นั้นไป นิพพานในป่าในถ้ำ คือไปแบบง่ายๆอย่างเช่นพระโมคคัลลาพระสารีบุตรอย่างนี้พอจะถึงคราวนิพพานก็ไปทูลลาพระพุทธเจ้าก็ไปตาย นิพพานที่ถ้ำนั้นถ้ำนี้ อะไรอย่างนี้นะหรือกลับไปบ้านเพื่อไปโปรดมารดา อย่างนี้ก็มีหลายแบบ หลายแบบแต่ส่วนใหญ่ก็คือมักจะตายในป่า ท่านเห็นแบบนั้นท่านเห็นถ้ำ ที่ผาแดงจะมีถ้ำอยู่ ท่านก็เลยปรารภว่าเนี่ย เราจะไปตายที่แบบนี้แหละนี่คืออัธยาศัย อัธยาศัยที่ไม่เกี่ยวข้องกับสังคมส่วนรวมเป็นอัธยาศัยของหลวงตาแท้ๆเนี่ยท่านจะ ขอตายที่ถ้ำ ที่ผาแดงซึ่งถือว่าเป็นป่าเป็นเขา แต่คราวนี้ใน ความเกี่ยวข้องของหลวงตาความเมตตาที่ท่านมีต่อโลกหลายอย่างหลายประการ ไปเกี่ยวข้องกับชนทุกหมู่เหล่า ก็ไม่สามารถจะเป็นไปแบบนั้นได้ หลวงปู่ลีพอทราบว่าหลวงตาท่านปรารภแบบนั้น ท่านรู้จักหลวงตายิ่งกว่าใครท่านก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จักท่านก็ จะ มาตายที่นี่เหรอเพราะนั้นท่านก็เลยเอารถมาเบิกทำถ้ำให้ใหญ่ขึ้น สร้างกุฏิอะไรต่ออะไรเรียกว่าเปลี่ยนสภาพจากถ้ำน้อยๆเป็นถ้ำใหญ่ขึ้น หลวงตาเห็นอย่างนั้นก็เลยว่าเอา <laughs> ว่า จริงๆใครจะรู้อัธยาศัยดียิ่งกว่าหลวงปู่ลีท่านอยู่ด้วยกันมา รู้แล้วว่าสถานที่แบบนี้คือที่ท่านปรารภจะตายท่านก็เลยทำให้เป็นสัญลักษณ์ไว้โดยการทำแต่ก็ทำเสียรูปเพราะว่าท่านไม่ต้องการจะตายในที่ที่มาทำ อะไร ละโหฐานอะไรแบบนี้ว่างั้นเถอะหลวงปู่ลีเลยทำเป็นไม่เข้าใจ ก็เลยโอ้ย ท่านทำดีนี่นะอะไรอย่างเงี้ยก็บทแล้วท่านก็ไม่ปรารภที่จะมาตายที่นี่อีกก็เพราะท่านรู้กัน ผู้หนึ่งพูดโดยธรรม อีกผู้หนึ่งรู้อัธยาศัยใจคอ ก็เลยทำให้เป็นสัญลักษณ์ก็ท่านก็สร้างกุฏิไว้เป็นสัญลักษณ์จุดนั้นมีทางจงกรมอะไรหลวงตาก็ไม่เคยมาอยู่หรอก นี่คือหลวงปู่ลีท่านก็ทำแล้วก็เนื่องจากเสียสภาพท่านก็เลยไม่ได้พูดอีกว่าจะไปตายที่นั่นในที่สุดท่านก็มานิพพานที่นี่แหละที่วัดบ้านตาดแหละเพราะเกี่ยวข้องกับคนหมู่ทุกหมู่เหล่า ตอนที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยใครๆก็มา กราบมาไหว้มาอะไรต่ออะไร สารพัด ได้ถือโอกาสให้พระได้มีโอกาสได้ไปดูเฉยๆถ้าไม่ทราบเรื่องราวความเป็นมาบางอย่าง ก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดได้ทราบ อย่างหลวงปู่ท่านไปท่านได้ชี้จุดนั้นท่านอยู่ภาวนาท่านอยู่กระต๊อบตรงทาง หน้าถ้ำท่านปัดตาดไปที่ถ้ำทุกวันโดยที่ไม่ได้ทราบว่าหลวงตาจะมาปรารภวันหนึ่งจะมาปรารภแบบนี้ ท่านก็กวาดมาอยู่แล้วกวาดมาเป็นระยะระยะไม่ถึงขนาดทุกวันเพราะเป็นทางลึกเข้าไปไม่ได้เป็นทางไปศาลา ก็กวาดเป็นระยะระยะท่านเป็นผู้ดูแลจุดนี้อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสได้ไปกราบเจดีย์ด้วยอาจจะพาไปดูตรงนี้ด้วย ให้ไป เปิดหูเปิดตาจากที่ทำงานกันมาหนักมาก ขนหินขนทรายขน ไม้ขนอะไรอู้สารพัดอย่าง แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่พวกเราก็จะได้ ทำพิธีกราบขอขมา หลวงปู่หลวงพ่อ เพราะว่าตั้งแต่ที่ท่าน เจ็บไข้ได้ป่วย เข้าโรงพยาบาลพักที่โรงพยาบาล ก็มาตัดสินใจ ขึ้นมาปุ๊บปั๊บ โยกย้ายข้าวของท่านออกหมด แล้วก็ขยับขยายกุฏิกุตัง ปรับทำทางอะไรต่ออะไรโดยไม่ได้ขออนุญาตท่าน เป็นการทำโดยพลการ ถือเป็นการก้าวล่วงท่านเป็นประธาน ท่านเป็นผู้อาวุโสสูงสุดในที่แห่งนี้เป็นผู้ดูแล เราควรที่จะปรึกษาปรารภกราบขออนุญาต อันนี้ตัดสินใจไปเองเลยโดยพลการ เพราะว่าเห็นสภาพกุฏิของท่านก็รู้สึก เล็กเกิน วัยนี้แล้วท่านอยู่มาได้10 พรรษาแล้วมั้งนะ10 ปี 10 พรรษาแล้ว เข้าปีที่ อะไรตั้งแต่มาอยู่ ท่านก็อยู่อย่างนี้มาตลอด ก็อยู่ได้ไม่ใช่อยู่ไม่ได้อยู่ได้ด้วยดี แต่เนื่องจากวัย ท่านสูงวัยขึ้น เราก็อยากให้ท่านได้อยู่ที่เป็นเตียงลุกขึ้นมาก็ ไม่เจ็บหลังเจ็บเอว ในช่วงที่วันไหนที่ สุขภาพไม่ดีเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาจะลุกมันลุกยาก แต่ถ้ามีเตียงก็สามารถเอนตัวนิดนึงก็ลงมาก็ลุกได้เลย เพราะฉะนั้นการที่จะเอาเตียงเข้าไป กุฏิเล็กกระจิ๋วเลย เพราะนั้นก็ขยับขยายทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านเดินแล้วลื่นก็พยายามปรับสภาพพื้นกันช่วยกันพระทั้งวัด ไปขัดกระดาษทรายบ้างไปอะไรบ้างเนี่ยเรียกว่าฝุ่นนิดขมุกขมัวกันไปหมดกว่าจะได้อย่างนี้ช่างก็ต้องเข้ามาช่วยกันเป็นช่างฝีมือ ทำมานั้นอันนี้ทั้งภายนอกภายในอะไรต่ออะไรใช้เวลามาก เมื่อทำเสร็จแล้วก็ยังต้องมาดูข้าวของเครื่องใช้ เพราะเราพยายามจะเอาข้าวของเครื่องใช้ใส่ ไว้ในกุฏิให้น้อยที่สุด ส่วนที่เกินไปกว่านั้นที่มีความจำเป็นเราก็มีที่เก็บต่างหากนะครับก็จะมีที่แยกเก็บ ทั้งสำหรับหลวงปู่ณรงค์ด้วยทั้งสำหรับหลวงปู่เราด้วย ก็คือเอาไว้ในที่ที่จำกัดส่วนกุฏิเป็นที่พักอาศัย วัยท่านเปลี่ยนไปจะเอาข้าวของหนังสือหนังหาอะไรต่ออะไรมาเป็นฝุ่น นี่ไม่เหมาะแล้วกับสภาพของคนสูงอายุขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็เลยแยกแยะออกก็ใช้เวลาจนวันนี้เป็นวันที่พร้อมทั้งฝ่ายผู้จัดแจง ผู้ทำกับฝ่ายผู้จะมา เมื่อถึงวันที่พร้อมก็เลยกราบนิมนต์ให้ท่านเข้า จำวัดคืนเดิม คืนเดิม ทุกวันนี้ท่านได้ไปอาศัยใบบุญหลวงปู่ณรงค์ หลวงปู่ณรงค์ได้ไปอยู่กุฏิหลวงปู่ณรงค์เพราะหลวงปู่ณรงค์ท่านไปจำพรรษาที่วัดป่าเหวไฮ ก็เลยถือโอกาส วิสาสะกราบขอท่าน มา จำวัดที่นี่ไปพลางก่อน เราเร่งทำตรงนี้อย่างสุดลิ่มทิ่มประตู เวลานี้เราโยเอาของท่านมาคืนแล้วต้องเอาของหลวงปู่ที่จัดเก็บแยกไว้ต้องเอาลงคืนอีกเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า ไม่ใช่ของง่ายเราไม่ได้มีกุฏิกุตังไว้มากมายเรามีเท่าที่จำเป็นไม่ได้ไปคิดจะสร้างอะไรเพิ่ม ที่จะมาสร้างอะไรโกลาหลแบบนี้นี่ พยายามที่จะไม่ให้มี แต่คราวนี้ด้วยความจำเป็น เมื่อท่านเป็นแบบนี้จะต้องทำอย่างไรจะต้องคิดถึงวันที่ท่านแข็งแรงเป็นแบบนี้วันที่บังเอิญวันหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยมาเดินเหินก็ยาก เราจะอุ้มท่านไปหรือก็ต้อง มีรถมีรามีสถานที่รองรับการเข็น อะไรอย่างนี้ก็เลยได้จัดเตรียมไว้เป็นหนทางเชื่อม มาถึงศาลา แล้วก็ศาลานี่เวลาที่ท่านจะก้าวข้าม ร่องน้ำแต่ก่อนมันเป็นพักสูงพักต่ำพอก้าวข้ามมาปุ๊บก็จะล้มเพราะว่า ด้วยวัยที่สูงนี่แหละกำลังขาก็ไม่เหมือนเดิมเพราะนั้นก็เลยยกพื้นให้ ถึงกันเชื่อมกัน คงไม่ทำให้ว่าท่านออกเฉพาะช่องนี้นะเพราะนั้นยกเฉพาะช่องนี้ก่อนให้ท่านได้ออกตามอัธยาศัยออกได้ทุกช่องเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ใช่ดีแต่เฉพาะท่านด้วยดีสำหรับคนผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายที่มาวัดมาวาก็มีอยู่ไม่น้อยเพราะนั้นก็เลยถือโอกาสปรับปรุง แล้วก็ขยายขยับขยายเพื่อที่เวลาที่นั่งกันก็จะได้ไม่แออัดเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการที่ต้องเว้นระยะห่าง จะไปนั่งห่างได้อย่างไรก็ศาลามีอยู่เท่านี้เพราะนั้นก็ต้องทำขยับขยายศาลาทำพื้นเพื่อที่จะแยก นั่งได้จัดอาหารได้โดยที่ไม่กระทบกระเทือน เต็นท์ก็ยืมเข้ามาจนจะไม่รู้กี่เดือนแล้ว ทำหลังคาก็เลยจะได้ไม่ต้องไปขอยืมก็จะได้คืนเจ้าของผู้ใจบุญให้ท่านได้ใช้สอย ในงานอื่นๆที่จำเป็นกว่าวัดเรานั่นแหละอันนี้ก็ด้วยเหตุผลต่างๆนานาจึงได้ อะไรต้องได้ทำสารพัดเลยเร่งเรียกว่าเร่งวันเร่งคืนเร่งการเร่งงานไม่ อย่างเต็มที่แต่สำหรับพระเราก็พยายามรักษาให้ท่านได้มีข้อปฏิบัติที่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาเดินจงกรมถือเป็นงานหลักของพระ เพราะฉะนั้นก็จะมาให้ช่วยในบางโอกาสวันนี้ขอให้ช่วยกันช่วงสาย วันนี้ขอให้ช่วยกันช่วงบ่าย บางวันก็ไม่ให้มาช่วยเลยให้ได้พักอันนี้พยายามเพราะว่ารักษาหัวใจของพระเป็นอันดับที่หนึ่ง ก่อสร้างอะไรก็ตามสร้างยากที่สุดก็คือสร้างหัวจิตหัวใจ ซึ่งการสร้างหัวจิตหัวใจได้อันนี้เป็นกลายเป็นความประเสริฐเป็นของประเสริฐเลยสร้างอื่นๆสร้างดีขนาดไหนก็ช่างเสื่อมสลายได้หมด ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นสาระแก่นสารได้จริงเพราะฉะนั้นเรามาทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งชีวิตเพื่อสิ่งนี้แต่กลายเป็นสิ่งที่เสื่อมสลายไปหมดเรียกว่าไม่คุ้มกัน แต่มาสร้างหัวจิตหัวใจด้วยการจิตภาวนาอันนี้เป็นงานชิ้นเอกที่พระพุทธเจ้าท่านมาตรัสรู้ก็เพื่อสิ่งนี้เพื่อที่จะมาบอกแบบนี้เมื่อเรารู้แล้วว่ามีงานประเภทนี้แล้วเรายังจะ ทำแบบทิ้งๆขว้างๆแต่งานประเภทอื่นซึ่งไม่มีสาระเลยมีแต่เสื่อมสลายไปหน้าไม่สามารถหยิบจับเอาติดเนื้อติดตัวได้เลยแม้แต่นิดเดียว เนี่ยเราจะ ควรจะทุ่มเทแบบไหนเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นแบบนี้จึงพยายามรักษาพระให้ท่านได้ทำงานที่เป็นการสร้างหัวจิตหัวใจจริงๆอย่างแท้จริงส่งงานแบบนี้ก็คือมาช่วยประเดี๋ยวประดาว มาช่วยชั่วครู่ชั่วยามแต่ประเดี๋ยวประดาวแบบพระกรรมฐานนี่ทำอะไรก็ทำจริงนะทำอะไรก็ทำแบบเต็มที่เต็มเหนี่ยวพอถูกนี่ก็ไปอยู่มาในสถานที่แบบนี้ถูกฝึกมาแบบนี้แม้เป็นงานภายนอกนะเป็นงานที่ไม่เป็นสาระแต่งานภายในก็คือความ ตั้งอกตั้งใจการทำสิ่งใดทำจากใจทำด้วยใจอันนี้เราทำด้วยความมุ่งหมายที่จะให้เป็นประโยชน์แก่วัดแก่วาแก่องค์หลวงปู่แล้วก็แก่บรรดาผู้ที่มาใช้สอยทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดทำให้ทำด้วยใจทำจากใจ นั่นแหละเพราะฉะนั้น งานการต่างๆจึงพยายามที่จะบอกกล่าวพวกเราเวลาทำงานอะไรก็ตามให้ทำจากจิตจากใจในครูบาอาจารย์ท่านสอนแบบนั้นถึงจะสมกับการเป็นนักภาวนา เห็นไหมหลวงปู่เจี๊ยะเนี่ยท่านว่าท่านเป็นคนหยาบๆนะหลวงปู่เจี๊ยะ แต่เวลาท่านตีขวานเนี่ยโอ้ยท่านตีขวานได้แหลมคมละเอียดละออท่านต้องใช้ความเพียรต้องใช้กำลังมากในการที่จะตีทนร้อนอยู่กับไฟแล้วก็ตีใช้แหนบรถมาตีเป็นเหล็กที่แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นขวานท่านเป็นขวานที่แข็งแรงแล้วก็คมมาก อย่างเงี้ยนี่ท่านทำ ท่านจะทำสิ่งใดก็ตามพระกรรมฐานท่านจะมีความละเอียดละออตั้งใจ อันนี้ นี่ก็เลยถือโอกาสจนวันนี้ก็ถือว่าเสร็จ สามารถที่จะกราบนิมนต์หลวงปู่ท่านได้เข้ากุฏิได้ แล้ววันนี้ เดี๋ยว แล้วก็ ถือโอกาส จะได้ทำ พิธีขอขมานะพระเราก็นั่งอยู่ตรงจุดนั้นแหละแล้วเราก็ลุกขึ้นก็โยมนะญาติโยมทั้งหลายผู้ได้เคยเห็นว่ามีช่างเขาทราบว่าได้ทำด้วย พวกเราที่ได้เคยเข้าไปที่กุฏิของท่านได้เคยไปเดินไปเหินไปเหยียบไปย่ำ ไปทำสิ่งใดอาจจะมีถูกเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละแต่ก็อาจจะมีผิดผิดพลาดพลาดเผลอๆบ้างเพราะนั้นเราก็ถือโอกาสได้กราบขอขมาว่าเราได้เข้าไป เกี่ยวข้องกับข้าวของเครื่องใช้ของท่านเพราะฉะนั้นเผื่อมีสิ่งใดที่ ผิดพลาดทั้ง กายทั้งใจ เผื่อไปนั่งทำสถานที่แบบนั้นเป็นสถานที่สำรวมบางทีพระเราไปนั่งทำความสะอาดไปขัดไปอะไรบางทีพูดคุยกันอาจจะพูดคุยกันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องทางโลกเกินไปอย่างนี้เราก็ถือโอกาสในวันนี้เป็นวันที่ได้กราบขอขมาเราจะเป็นผู้สำรวมระวังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะสำหรับส่วนตัวก็ได้เป็นผู้ทำโดยพละการไม่ได้ไปขอท่านถ้าไปขอท่านทำนั่นทำนี่ท่านจะบอกโอ๊ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกท่านจะพูดแต่อย่างนี้ไม่ต้องทำหรอกไม่จำเป็นหรอกเลยไม่ได้ทำซะเลยเพราะฉะนั้นไม่กราบขอ แล้วได้ทำ ดีกว่า <laughs> ถ้ากราบขอแล้วอย่าไปทำเลยเราก็เลย พอเราไปทำก็เลยผิดตรงที่ไปทำมางั้นแต่อันนั้นไปทำก็เลยเกินเพราะนั้นก็เลยต้องคิดอ่านพิจารณาทำโดยพละการแล้วก็มาขอขมาย้อนหลังเพราะเราก็ทำเพื่อท่านนั่นแหละ เพื่อสุขภาพธาตุขันธ์ของท่านจะได้เป็นที่พึ่ง เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเรา ไปอีกนานแสนนานเพราะพวกเราได้รับความอบอุ่น เย็นใจจากความเมตตาของหลวงปู่พระเณรเห็นไหม ใครเข้ามาสัมผัสทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันได้รับความเมตตาจากท่านก็เป็นความชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจกลับไปแม้ผู้มาบวชชั่วคราวทั้งนั้นแหละก็ผูกพันเพราะในความเมตตาของท่านเพราะนั้นตรงนี้แหละก็ขอให้ท่านเป็นร่มโพล่มไทรให้ความอบอุ่นแก่วัดแก่วาของเราตลอดไปอีกนานแสนนานนะวันนี้ก็ถือโอกาสได้ ถือโอกาสได้ทำพิธีร่วมกันนะอย่างนั้นนะ ขึ้นนะโมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เทเรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตังสัพบังอปราทังขมตุโนพันเต เทเรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมตุโนพันเต เทเรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมตุโนพันเต นี่แหละคุณแก้วกับคุณนรพลเนี่ย ก็เป็นกำลังช่วยอย่างมาก เพราะว่าพระไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไม้เรื่องอะไรล่ะนี่เป็นผู้ดูแลพวก จัดแจง ทำให้แบ่งเบาภาระไปได้เยอะเลยเราก็เลยไปดูจุดอื่นได้ หมอบกราบนะ
อะหังขมามิตุมเหหิเมขมิตบัง
ขมามะพันเต
อภิวาทนาสีลิสานิจังมุชาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง